ที่โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีนายพยัคฆพลรอดชมพูผู้อำนวยการโรงเรียนได้นำคณะผู้บริหารครูนักเรียนร่วมกิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมโดยนายไพบูลย์เหลืองอิงคสุดประธานเครือข่ายรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จังหวัดอุดรธานีพร้อมคณะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ โดยในปีนี้ทั่วโลกต่างตระหนักถึงความสำคัญและพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ากำหนดคำขวัญว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตรายเพื่อมุ่งให้คนในสังคมตระหนักถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมีสารอันตรายและสารก่อมะเร็งส่งผลให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นวัยเรียนเช่นสารโครเมียมสารแคดเมียมสารหนูและสารตะกั่วขณะที่สารกลุ่มโลหะหนักห้าชนิดคือเหล็กนิกเกิลทองแดงสังกะสีและตะกั่วซึ่งหลุดนะครับหลุดจากขดลวดที่ทำให้ร้อนจากแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ไฟฟ้าไปยังน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ายังสามารถหลุดละลายเพิ่มขึ้นอีกนะครับตามการไหลของอากาศและความเข้มข้นของนิโคตินด้วย ซึ่งในโอกาสเดียวกันทางโรงเรียนอนุบาลอุดรธานีได้จัดให้มีการอบรมแก่คณะครูบุคลากรในโรงเรียนและครูต่างชาติที่สอนอยู่ในจังหวัดอุดรธานีเพื่อเป็นการรู้เท่าทันสารพิษนะของบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมทั้งรณรงค์ฝากต่อไปถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องตลอดจนผู้ปกครองและญาติสนิทของนักเรียนช่วยกันรณรงค์และต่อต้านคนอุดรธานีไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าอีกด้วยครับ
นะครับ ในนามของ โรงเรียนอนุบาลอุดรธานีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และในนามของคณะกรรมการการศึกษาคณะผู้สื่อข่าวมวลชนของอุดรธานีนะครับได้ความสำคัญ นะครับเจ้าบุหรี่ไฟฟ้า นะครับเนื่องในวัน งดดูดบุหรี่โลก